ต้อนรับปีมังกรด้วยไม้มงคลนะคะ
เอาไว้ประดับบ้านเพื่อสร้างบรรยากาศและเสริมฮวงจุ้ยในบ้านนะคะ นอกจากจะทำให้บ้านดูสดชื่นแล้ว ยังช่วยเสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกอีกด้วยนะคะ ปีนี้จะมีต้นอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ 1. ต้นกะเพราค่ะ กะเพราถือเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมเอเชียนะคะ โดยเฉพาะในสังคมอินเดียค่ะ มีความเชื่อว่าช่วยทำให้บ้านเรือนมีความสงบร่มเย็นนะคะ ช่วยปัดเป่าพยันตรายหรือสิ่งเลวร้ายต่างๆ ได้ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมโชคด้านการงานให้สำเร็จอีกด้วยค่ะ 2. ค่ะ ต้นไผ่กวนอิมนะคะ ในภาษาจีนจะมีความหมายถึงโชคลาภ เกียรติยศ และอำนาจบารมีค่ะ เชื่อกันว่าถ้าปลูกประดับบ้านจะนำพาความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ และช่วยนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่คนในบ้านอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีความหมายอื่นๆ ตามจำนวนกิ่งดังนี้นะคะ 2 กิ่งนะคะจะหมายถึงความรัก 3 กิ่งนะคะ หมายถึงความสุข ความมั่งคั่ง มีอายุยืนยาวนะคะ 5 กิ่งจะหมายถึงความร่ำรวย 7 กิ่งหมายถึงการมีสุขภาพที่ดี 8 กิ่งหมายถึงการเจริญเติบโต การเริ่มต้นใหม่ 9 กิ่งหมายถึงความโชคดี และ 10 กิ่งค่ะหมายถึงความสมบูรณ์นะคะ ไม้มงคลต้นที่ 3 นะคะ คือต้นสุภโชคค่ะ ต้นสุภโชคเป็นต้นไม้มงคลที่น่าสนใจนะคะ เชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในสวนหรือภายในบ้าน โดยเฉพาะที่ตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จะช่วยขจัดภาระทางการเงินค่ะ และไม่มีวันขาดแคลนเงินทองนะคะ ไม้มงคลต้นที่ 4 ค่ะ เป็นต้นโรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่นะคะ หลายคนคงคุ้นเคยกับการนำไปใช้ในการปรุงอาหารนะคะ แต่ทว่าในทางฮวงจุ้ยนะคะ เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้มงคลนำความโชคดีมาให้ค่ะ หากปลูกไว้ในบ้านจะทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ และทำให้บ้านมีความสงบสุขค่ะลำดับที่ 5 นะคะ เป็นดอกหน้าวัวนะคะ ดอกหน้าวัวเป็นดอกไม้ที่มีสัญลักษณ์ของการต้อนรับนะคะ มักนำไปฝากเจ้าของบ้านในโอกาสที่เราถูกเชิญให้เป็นแขกนะคะ ด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะคะ ดอกหน้าวัวยังเป็นตัวแทนของความหรูหรา เชื่อว่าถ้าหากปลูกไว้จะช่วยให้บ้านมีความสุขและความอุดมสมบูรณ์อีกด้วยนะคะ ไม้มงคลลำดับที่ 6 นะคะ จะเป็นดอกชบานะคะ ดอกชบามีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ และมีหลายสีเช่น สีชมพู สีแดง สีขาวนะคะ ดอกชบาเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวข้องกับความรัก ความงามและผู้หญิงนะคะ ในทางฮวงจุ้ยนะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดีค่ะ ไม้มงคลที่ 7 ค่ะ เป็นฟ้ามุ้ยนะคะ ฟ้ามุ้ยเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีแห่งความสุขค่ะตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ ถ้าปลูกแล้วจะนำโชคลาภและโชคด้านความรักมาให้ผู้อยู่อาศัยค่ะ อีกทั้งยังหมายถึงการอวยพรให้มีอายุยืนยาวด้วยนะคะ 8 ค่ะ ต้นลาเวนเดอร์นะคะ ต้นลาเวนเดอร์สามารถตกแต่งเพื่อเสริมฮวงจุ้ยได้นะคะ โดยปลูกไว้ข้างประตูทางเข้าบ้านนะคะ เพื่อนำพาความโชคดีและขจัดพลังลบออกไปค่ะ ทั้งยังมีกลิ่นหอมนะคะ ช่วยทำให้จิตใจสงบ ผ่อนคลายและนอนหลับสบายอีกด้วยนะคะ ไม้มงคลชนิดที่ 9 นะคะ ต้นพลูด่างนะคะ ต้นพลูด่างนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ ถ้ามีปลูกไว้ในบ้านจะนำโชคลาภและความโชคดีมาให้ค่ะ อีกทั้งยังดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ และสร้างสมดุลภายในบ้านได้อีกด้วยค่ะลำดับที่ 10 ค่ะ ต้นยูคาลิปตัสนะคะ เป็นไม้ยืนต้นทรงพุ่มหนา มีกลิ่นหอมผ่อนคลาย เป็นกลิ่นสะอาดนะคะ ช่วยเพิ่มความสดชื่นนะคะ ในทางฮวงจุ้ยถ้าปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเสริมดวงการงานค่ะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ จะมีความราบรื่นนะคะ และไม้มงคลลำดับสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะ ก็คือต้นชวนชมค่ะ ต้นชวนชมเป็นไม้เนื้ออ่อนนะคะ มีหลายสีตามสายพันธุ์ค่ะ เชื่อว่าถ้าใครมีไว้ในบ้านจะทำให้ผู้คนนิยมชมชอบค่ะ ช่วยให้ติดต่อการงานราบรื่นนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากปลูกต้นไม้มงคลรับต้นปีใหม่นะคะ ลอง list รายชื่อต้นไม้ที่เราแนะนำกันได้เลยนะคะ ลองเลือกดูว่าจะปลูกต้นไม้อะไรดีนะคะ เพราะนอกจากจะเสริมฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ยังช่วยสร้างความร่มรื่นให้กับบ้านเราด้วยนะคะ